วันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ 2565 ตามภาพเลยคุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยคือเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกว่า
อืม
1,100 คน พร้อมอากาศบนยอดภูเขานะคะ อุณหภูมิ 16 องศา ทุกคนเนี่ยเดินเท้าสัมผัสธรรมชาติบนยอดภูเขา ดูทุ่งหญ้าป่าสนส่องทะเลหมอก ชมพระอาทิตย์แสงแรกของวันใหม่ รวมถึงที่แบบว่าผานกแอ่น แล้วก็มองพระอาทิตย์ค่ะลับขอบฟ้าที่ผาหล่มสักด้วยค่ะ ทางด้านของนายอดิศรเหมทานนท์ค่ะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็เผยว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดพิเศษก็คือหยุดยาวเอเปกใช่ไหมคะประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยส่วนมากก็จะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ
แล้วก็มาพักผ่อนตามที่ต่างๆ รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะก็แน่นอนเพราะว่าอย่างนี้คือเขาจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยถือว่าได้เปรียบได้ไปเที่ยวก่อนใครนะคะ
รวม ค่ะ ใช่ค่ะก็เรียกว่าไปสัมผัสลมหนาวก่อนใครเพื่อนเลย ประกอบกับอย่างที่บอกค่ะว่าฤดูหนาวเนี่ยมันเข้าแบบเต็มตัวแล้วนะเต็มที่แล้วทำให้มีหมอกหนาทุกพื้นที่ช่วงเช้าเนี่ยอากาศก็เย็นมากสบายแสงอาทิตย์สาดส่อง ตัดกับกลุ่มหมอกคือเรียกว่าวิวสวยมากเลยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะ
น่าไปค่ะ
ดอกไม้ป่าก็แบบชูชันขึ้นมาแบบว่าโอ้โหเรียกว่าวิวดีทุกอย่างมากแบบคนไปถ่ายภาพสำหรับเช้านี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวจองคิวเข้าพื้นที่จำนวนมากเลยค่ะทำให้การจองผ่านแอป QQ เนี่ยเต็มจำนวนที่กำหนดด้วยรวมถึง
อืม
Walk in ได้อีก 600 คนต่อวัน อันนี้ก็เหมือนเป็นการโปรโมทไป
โอ้โฮ ค่ะ
สำหรับใครที่อยากสัมผัสลมหนาวก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะ